คือภาคยานยนต์เนี่ยเป็น sector ที่มีความสำคัญนะครับกับเศรษฐกิจไทยอย่างที่คุณกีตาร์รายงานไปว่าจ้างงานเนี่ย2 ล้านแต่ว่า ผลผลิตที่ออกมาให้กับ GDP ประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเราดูในแง่ของ ช่วงตัวเลขที่ผมเคยตามของสภาอุตสาหกรรมเนี่ยสมัยก่อนนะครับ เราผลิต1 ล้านผลิต2 ล้านเป็นขายในประเทศ1 ล้านเป็นส่งออก1
ค่ะ
ล้านตอนนี้ตัวเลขนั้นไม่เห็นแล้วครับเพราะว่าเราโดนเรื่องของแบรนด์จีนที่เข้ามาจากรัฐบาลของชุดที่แล้วที่มีเรื่องของแพ็กเกจ
อืม
EV นะครับว่าให้นำเข้ารถยนต์มาแล้วไม่ต้องเสียภาษี แต่ต้องมาตั้งฐานการผลิตภายในระยะเวลา 1-2 ปีอะไรก็ว่ากันไปซึ่งตอนนี้ไม่เห็นชัดเจนแล้วครับว่าการผลิตของไทยเนี่ยโดนกระทบจากเรื่องนี้เพราะฉะนั้นหุ้นในตลาดที่เกี่ยวข้องกับ รถยนต์ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำ Axle Shaft อย่างสมบูรณ์ Advance ATP 30 หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยราคาหุ้นเลยอาจจะไม่ได้ perform สักเท่าไหร่นะครับสำหรับหุ้นกลุ่มยานยนต์ ในเซ็ต